มาเลย ฟาร์มนมดีและหมาดังนี่ แต่วันนี้ไม่ได้มาเรื่องเรื่อง หมานะครับว่าทำไมมันเอียงอยู่วะ หมาดังเนี่ยหมาดังเนี่ย ฟาร์มนมดีและหมาดัง แต่วันนี้มาด้วยเรื่อง เอ่ออะไรนะ วัวเป็นฝี ตรงราวๆสะดือนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ใช่หรือไม่ฮัลโหลฮัลโหลเจ้าของมาไหนวะเนี่ยฮัลโหลอ่ะเดี๋ยวรอให้ซึมก่อน วัวซึมก็ จะน้ำลายยืดๆเดี๋ยวค่อยกรีดผ่าครับ <laughs> ก็เอาเอาแบบลูกทุ่งเลยนะครับคือต้องอาบน้ำสะอาดเข้าไป เพราะถ้าล้างด้วยน้ำเกลือไม่ไหวแน่ ปริมาณมันเยอะจัดในวัว ปริมาณหนองนะเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวผมก็ไปเตรียมเครื่องมือผ่าตัดก่อน มืดเสร็จแล้ว ต้องเตรียมไฟฉายคาดหัวไว้ เดี๋ยวมองไม่เห็นที่จะกรีดนะครับ ต้องหลบเส้นเลือดนะครับ เดี๋ยวรอรอให้วัวซึม นี่ก็ใกล้จะซึมแล้ว ฉีดยาซึมไปนะครับ ตามันก็ปลือนะฮะตาปลือๆเงี้ยวัวเริ่มซึมแล้ว ตาปลือ น้ำลายยืดๆนะครับ นี่เอาแค่ซึมนะไม่ไม่ถึงกับสลบนะครับ เพราะว่า วัวหรือว่าสัตว์สี่กระเพาะนี่ เวลาสลบแล้วกระเพาะจะไม่ทำงาน ท้องอืดถึงตายได้
แป๊บเดียวใช่ไหมได้แป๊บเดียวใช่ไหม พอยังเดี๋ยวละ
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะเลือกตำแหน่งโกนขนก่อนนะครับ
มันจะนิ่มตรงนั้นนิ่มสุด ตรงนี้ก็นิ่มแต่ว่ามันน้อยกว่าตรงนั้น เส้นเลือดที่หนูเล็งไว้อะน่าจะ เล็งไว้ตั้งแต่ทีแรกอะนะ
ที่ต้องระวังเพราะเส้นเลือดมันมันเลี้ยงเต้านมมันเส้นใหญ่มาก
มอง
ถ้าตัดพลาดนี่คือโหห้ามเลือดไม่ไหวนะห้ามเลือดไม่อยู่นะ
หัวบ้านหนูขยันเป็นฝีนะตัวนู้นก็เป็น
นะเป็นบ่อยเลยเนาะ
เป็นข้างหลังตรงเนี้ยตรงเนี้ย แต่หนูแบบเนี้ยหนู
เป็นกี่ตัว
ฮะ ตัวตัวนู้นน่ะเป็นเป็นบ่อยตรงนู้นตรงนี้หนูก็เจาะแล้วหนูก็บีบออก อันนี้มันไม่กล้าเจาะตรงเนี้ยอันนั้นหนูพอ
ใช่
คำมันแค่เป็นรูแค่ปลายนิ้วอย่างเงี้ยเราก็เจาะตรงนั้นได้ใช่ไหมหนูเอาเข็มยาหมอนี่แหละเจาะ แล้วพอมัน หนองออกหนูก็ขยายรูน้อยๆบีบออกมา
น้ำเหลืองไม่ดี ชาวบ้านเรียกน้ำเหลืองไม่ดี
อ่า มัน
เปลี่ยนหน่อยมีดกัน
มันแป๊บ แพ้เป็นเพื่อเห็นแพ้คนอื่นก็ไม่ได้นะแต่แพ้ตัวเองไม่เป็นไรอะแต่แพ้คนอื่นเนี่ยมันมัน เหมือนมันแป๊บในหัวอกหัวใจอะ
โอ้
บางทีข้ามตัวเองนะบางทีนั่งนั่งลิ้นนมไอขี้ปุ๊ดไปห้าเราเลยนะ พ่อเมืองมาเกมดิพ่อเมือง
ผู้ใหญ่เอาไงเนี่ยต้องไปดึงหน้ากันเปล่าวะ
พ่อเมือง มาดิมันมาดูอะไรก็ได้มันเพื่อมันเป็นเพื่อต้องยึดหน้ายึดหลังเอาไส้ยางฉีดน้ำแล้ว
เออ เช็ดแอลกอฮอล์ไปเดี๋ยวจะกรีดตรงนี้ตรงตำแหน่งที่เลือดมันเลี้ยงน้อยที่สุดบางที่สุด กรีดให้หนองออกนะครับแล้วก็จะเอาน้ำสะอาดอัดเข้าไป น้ำประปา พอยังผู้ใหญ่
ใส่น้ำมา
ใส่น้ำมาใกล้เลย
ใส่น้ำมาไกลเลย
อืม อืมนี่บอกนี่ทำไมแข็ง นี่ข้างล่างข้างหลังนี่เหรอ หนอง หนองทะลักเลยนะ ปริมาณเยอะมาก อืม ใหญ่เหม็นมาก พวกนี้เป็นแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนเป็นเหม็น
เหมือนลกวัวเน่าเลยอะ
โอ้เส้นเลือด
เหมือนลกวัวเน่าเลยหมอนะ
เออ เฮ้ยแต่ได้ไหม
เนาะ ทางนี้หมอทางนี้หมอต้องทำตรงนี้ ตรงนี้ต้องบุ้มหมอเลือกเลือกเรื่องลงอีกอีก
อันนี้ผมเออเป็น
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงเออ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 ไป
ถ้ากรีดไปฝั่งนู้นหรอ หรือมันไหลมาฝั่งนู้นได้
ฮะ
ที่ขังอยู่เหรอ เดี๋ยวเอาไฮโดรเจนอัด ให้เป็นฟองกัดก่อน วันนี้ดมนะ
ทำไม ทำไมเราไม่กรีดลักษณะลงมาอย่างนี้หมอ
นะตัดไง ตัดเส้นเลือดเยอะไง มันต้องกรีดตามแนวเส้นเลือดไงถ้ากรีดมันก็ตัดเส้นเลือด
อ๋อ
ตัดขวางเส้นเลือด
คืออย่างนี้เหมือนความรู้สึกว่ามันขังอยู่ข้างในอะใช่ไหม
ใช่ ถ้ากรีดตีลงมานี้ไม่ได้มันจะตัดเส้นเลือดเส้นเลือดวิ่งไปแนวนี้
อ๋อ
เห็นไหมยังตัดเลยเนี่ย ตัดไปเส้นหนึ่ง เลือด นะเดี๋ยวก็จะฉีดยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวดให้นะครับ แต่นี้ไม่ต้องเย็บนะรักษาแผลเปิดไป รักษาแผลเปิดเพราะว่าเย็บไม่ได้ คือเย็บไม่ได้คือสัตว์มันจะนอนมันจะนอนคุกขี้คุกเยี่ยวใช่ไหม เย็บก็ไม่มีความหมายนะ รักษาแผลเปิดไปครับเลือดยังออกอยู่มันตื่นเต้น พ่นยากัน พ่นยา ม่วงปฏิชีวนะ หยดนิดนึงนะครับ แล้วก็ พอผมไปไม่ตื่นเต้นแล้วมันก็จะหยุดไหล พ่นยาเช้าเย็น ยาม่วงมีใช่ไหม ฉีดยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวด งดสูบนมสี่วัน
โอ้หลุดแล้วอ่ะ มีมีบ้านมีฟาร์มอื่นเป็นกันบ้างอยู่นะ
น้องนี่เหรอ
อ่าหนังสือนะ
นี่ บ้านที่ก็เป็นบ้านกำนัน แต่ว่าฝีที่ใบหน้าก็ไปกรีดกรีดให้ ฝีที่หน้าสี
ไม่ตัวแดงอ่ะเป็นที่นมเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้เป็นตรงนี้
เป็นที่นมก็มีนะบ้านกำนันก็เป็นที่เป็นที่เต้านมระเบิดเลย
ไม่ไม่เป็นแบบ
ไม่ได้เลย
หนูว่าถ้ามันตรงมากๆตรงไหนมันนิ่มหนูเอาเข็มเจาะแล้วก็อี
เออ แต่นี่มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินก็เลยเส้นเลือดเส้นเลือดไปเลี้ยงเยอะ
อันนี้ใหญ่เกินไม่กล้าเจาะ แดงก็เป็นเดี๋ยวเป็นข้างล่างเดี๋ยวเป็น
นะฮะ วัวเป็นฝีครับ มันก็เกิดขึ้นได้ครับนะมันอย่างว่าคอก เลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่จะสะอาดใช่ไหม
เนี่ย
โดนแผลโดนอะไรมันก็เชื้อเข้าไปได้ตรงสะดือ ไหนมีอีกตัว
เนี่ยมีแต่ว่ามันมันมันยังไม่มีจุดนิ่ม
อ๋อมีอีกตัวที่เป็นนะฮะเป็นฝีเป็นหนองแล้ว
อ่า มันถึงข้างล่าง
เนี่ยนี่น่าจะแตกเองได้นะ
ได้ มีเจาะ
เนี่ยอันนี้ก็ฝี
เข็มเจาะ
ตรงนี้นะ
เข็มเจาะ
เออเข็มเจาะใช่ไหมนะ
แต่แต่ยังไม่มีจุดนิ่ม ยังแข็งอยู่
อืม อันนี้ไม่ยากนะอยู่ข้างบน แล้วก็ไม่ใหญ่เหมือนตัวเมื่อกี้ เอาโอเครักษาแผลเปิดไปนะ พ่นยาปฏิชีวเอยาม่วงอะไร
แต่ตรงนั้นมีสเปรย์แบบหมอนะ
ไม่เป็นไรยาอะไรก็ได้
เป็นแบบน้ำอ่ะ
อืม
เอาใส่สลึงที่เรา
โอเคโอเค แผลฝีหนอง ฝีหนองเกิดขึ้นได้ครับในคนและในสัตว์ เป็นธรรมดา นะ โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปฟาร์มอื่นก่อน
آياكل إيه ياكل إرغو ذاك ربي يا ياكل لو أمان إلي سفل إلي نجدي قليلي صغار إلا وفقانا.